สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่มุกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้นะคะคำศัพท์ที่เราอาจจะคุ้นๆกันมานะคะ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนจากคำศัพท์ธรรมดาที่เราเรียนกันมาหรือคุ้นๆกันมา ให้มันดูเป็นขั้นเทพขึ้นมาล่ะคะอ่าเวลาเราเอาไปใช้สนทนากับชาวจีนเขาสามารถที่จะแบบลองว้าวได้เลยว่าเอ้ยคุณอะพูดภาษาจีนได้แบบเก่งมากเลยนะคะ เรามาดูกันสิว่าถ้าเปลี่ยนจากคำศัพท์ธรรมดาให้มันดูเทพขึ้นอ่ะ มันจะมีคำศัพท์ไหนบ้างนะคะอ่ะอย่างคำนี้นะคะคำว่าความหมายเนาะก็คือคำว่าเสียหรือคำว่าพังนะคะ ความหมายมันด้านซ้ายนะคะจะเป็นคำศัพท์ที่พื้นฐานนะคะ แต่พอด้านขวาตัวนี้อ่ะดูจากรูปยิ้มนะคะ ก็คือจะเป็นคำศัพท์ที่ขั้นเทพขึ้นมาเนาะหลายๆคนจะรู้จักคำว่าโยวเว่นถีโยวเว่นถีจริงๆคำว่าโยวเว่นถีอะค่ะ มันจะแปลว่าคุณมีคำถามหรือความหมายอะไรใช่ไหมคะ แต่มันสามารถเปลี่ยนเป็นคำว่าเสียหรือแปลว่าพังได้นี่เอง แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนจากโยวเว่นถีมาเป็นคำศัพท์เทพขึ้นมาล่ะคะ มันจะมีคำศัพท์คำว่ากู้จ้าง กู้จ้างอ่าคำว่ากู้จ้างนี้เองนะคะ ตัวนี้เลย ตัวต่อมาคำว่าโชคดีนะคะคำศัพท์ธรรมดาด้านซ้ายมือเราจะเรียกว่ายื่นชี่หาว ยื่นชี่หาวนะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นขั้นเทพขึ้นมาล่ะคะ เราจะเรียกว่าซิ่งยื่นซิ่งยื่นอ่าซิ่งยื่นนะคะ ตัวนี้เลยแปลว่าโชคดีนี่เองคำศัพท์ถัดมานะคะคำว่าเพื่อนสนิท อันนี้เป็นฝ่ายหญิงนะคะ ถ้าเป็นคำศัพท์ธรรมดาที่เราคุ้นๆกันด้านซ้ายมือ เราจะเรียกว่าเห่าเผิงโหยวเห่าเผิงโหยวอ่าเผิงโหยวคือเพื่อนใช่ไหมคะเห่าคือดีเห่าเผิงโหยวคือเพื่อนที่ดีนี่เองหรือเพื่อนสนิทเนาะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนล่ะคะมาเป็นคำศัพท์ขั้นเทพกันบ้างคำนี้นะคะ เราจะเรียกว่ากุยมี่ กุยมี่ กุยมี่ตัวนี้จะเรียกผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงเรียกเพื่อนสนิทนี่เองนะคะ ตัวนี้เลย ต่อมายังอยู่กับเพื่อนสนิทกัน แต่อันนี้จะเป็นฝ่ายชายนะคะ ตอนแรกจะเหมือนกันเลยอ่ะคำว่าเห่าเผิงโหยวเห่าเผิงโหยวนะคะ แต่ถ้าเป็นคำศัพท์ขั้นเทพด้านขวามือ เราจะเรียกว่าเกอเหมือนเอ๋อเกอเหมือนเอ๋อนะคะ ตัวนี้มีตัว er ด้วยนะคะ เอ๋อเข้ามา ผู้ชายเรียกเพื่อนสนิทนี่เองนะคะ ตัวต่อมาถ้าเราจะบอกไปเข้าห้องน้ำหลักปกตินะคะ เราจะเราจะบอกว่าช่างเช่อสัว ช่างเช่อสัวอ่าเช่อสัวคือห้องน้ำนะคะ ช่างเช่อสัวคือไปเข้าห้องน้ำ แต่ถ้าเป็นดูเป็นขั้นเทพขึ้นมาล่ะคะ เราจะเรียกว่าชี่ฟางเปี้ยน 去方便อ่านะคะ去方便เนาะมันคล้ายๆในภาษาไทยก็คือการไปทำธุระนี่เอง ซึ่งตามปกติแล้วเราไปเข้าห้องน้ำเราอาจจะไม่ได้บอกโดยตรงว่าจะไปปัสสาวะหรืออุจจาระใช่ไหมคะ เราบอกว่าอ๋อขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหรือขออนุญาตไปทำธุระสักหน่อยหนึ่งนะคะ เราใช้คำว่า去方便ได้เลย ตัวต่อมาคำว่าทรัพย์สินหรือคำว่าเงินนะคะ ตัวปกติที่เราคุ้นๆกันก็คือคำว่าเฉียน เฉียนนะคะ ด้านซ้ายมือเนาะคำว่าเฉียน แต่ถ้ามันให้มันดูขั้นเทพล่ะคะ เราจะเรียกว่าฉายฉาน ฉายฉานอ่าฉายฉานตัวนี้แปลว่าเงินได้เหมือนกัน หรือแปลว่าทรัพย์สินก็ได้นะคะอ่ะตัวอย่างการใช้กันบ้างเนาะ อันแรกข้อแรกเขาบอกว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เสียแล้วก็คือ这台电脑故障了这台电脑故障了อ่า这台电脑台电脑ก็คือคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็故障ก็คือเสียหรือพังนะคะ了แปลว่าแล้ว这台电脑故障了ก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันพังหรือมันเสียไปแล้วนี่เอง ข้อที่สองค่ะ ฉันไปเข้าห้องน้ำสักครู่我去方便一下我去方便一下一下คือสักครู่หรือสักหน่อยนะคะ เมื่อกี้เราเจอคำว่า去方便เป็นไปเนาะ去方便คือไปเข้าห้องน้ำนะคะ我คือฉันนี่เอง我去方便一下ก็คือฉันไปเข้าห้องน้ำสักครู่ ข้อที่สามกันนะคะ ข้อที่สามตัวนี้เราจะบอกว่าเพื่อนรักตอนเย็นไปเตะบอลกันนะคะ เพื่อนรักในที่นี้หมายถึงอาจจะเป็นเพื่อนสนิทนะคะ เวลาเราเรียกเพื่อนเนาะอ่ะเราก็จะบอกว่า哥们儿晚上跟踢足球吧哥们儿晚上跟踢足球吧อ่ะ哥们儿ก็คือเพื่อนรักหรือเพื่อนสนิท อันนี้จะเรียกเฉพาะในฝ่ายชายนะคะ晚上คือช่วงค่ำ跟แปลว่ากับ 踢足球แปลว่าเตะฟุตบอลนะคะ 踢足球แปลว่าเตะฟุตบอล ปะตัวนี้แปลว่าเถอะนะคะ หรือแปลว่ากันก็ได้เนาะ哥们儿晚上跟踢足球吧เพื่อนรักตอนเย็นไปเตะบอลกัน เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ เห็นไหมหลายๆคำศัพท์ที่เราคุ้นๆกันในชีวิตประจำวันเนาะ หรือว่าที่น้องๆหลายคนเจอกันในตำราเรียนหรือในการสอบวัดระดับนะคะ แต่พอเราเปลี่ยนจากคำศัพท์ธรรมดาตัวนี้แหละให้มันดูหรูขึ้นสวยขึ้นหรือขั้นเทพขึ้นนะคะ มันจะดูแบบลองว้าวเลยใช่ไหมเอ่ยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่มุกด้วยนะ ในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย